ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย เกษตรช่วงนี้ เป็นช่วงที่สี่ ของเรื่องบาบา แต่ว่าก็เกือบจะหนังสือจะเต็มเล่มอยู่แล้ว ถ้าเหลืออีกของสองเกษตรอีกชั่วโมงหนึ่งนะ อีกสองเกษตรหรืออีกสองชั่วโมงแห่งการพูด ก็จบ คำว่าจบหมายว่าจบตอนหนึ่ง ยังไม่จบเลย ที่จะทำหนังสือเป็นเล่มไม่โตนัก และเทปเสียงก็มี เขาก็จะถอดจากเทปเสียงนี่เอาไปเขียนเป็นหนังสือ สำหรับตอนนี้ก็ขอยังบ้าต่อไปเพราะครึ้มครึ้มเรื่องบ้า คุยเรื่องบ้าเนี่ยมันครึ้มดี ที่ต่อไปเด็กๆอาจจะบอกเออหลวงตาบ้ามาแล้ว เมื่อก่อนนี้เขียนเรื่องค่าใช้ศัพท์ฤาษี เพราะว่าเวลานั้นมันใกล้จะตายเหมือนกัน มันเล่าเรื่องหลวงพ่อปาน คิดว่าหนังสือนั้นตรงไป ฤาษีไม่มีอาบัติถ้าตายแล้วก็แล้วกันไป นี่บังเอิญไม่ตายตอนนี้ไม่ใช่ศัพท์บ้า ดีไม่ดีพวกเด็กๆหรือไม่ใช่เด็กอาจจะเป็นพระก็ได้ เขียนว่าไอ้หมอบ้าไอ้เถนบ้านี่มาแล้วก็ตามใจ คนเราถ้าไม่บ้า ก็ไม่หมดทุกข์ ถ้าบ้ามากหมดทุกข์มาก <coughs> ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนคนดีมีทุกข์มาก <coughs> เพราะนิยมในเรื่องของทุกข์คนบ้าเกลียดความทุกข์ <coughs> เข้าไปครับ เสมหะมันเล่นหนักต้องเลิกข้าเศษนี่แหละ ตอนนี้ต้องพักกันแค่นี้ แล้ววันหลังก็ต่อไปใหม่ <coughs> มาเล่าถึงเรื่องแผ่นดินไหวกันต่อไป บ้าแผ่นดินไหวตามเดิม คอแย่ <coughs> พอกลับมาคือจากคืนนั้นมาหลังจากนั้นกลางวันไปเที่ยว เขาก็พาไปชม สถานที่ภูเขาไฟระเบิด อะไรต่ออะไรผมก็ไม่มีความรู้สึกสนุก เพราะคนแก่หมดสนุก เห็นว่าวัตถุทั้งหมดไม่มีค่า ยิ่งเป็นฐานทัพเรือเขาเล่าเรื่องความเป็นมาญี่ปุ่นโจมตี ผมเห็นว่าการเกิดเป็นเป็นคนนี่มันยุ่งจริงๆมันมีแต่ความทุกข์ มันมีแต่ความวุ่นวายหาความแน่นอนอะไรไม่ได้ <coughs> ในเกาะฮาวายนี่ก็ไม่ใช่ของอเมริกันไม่ใช่คนผิวขาวเดิม ชาวเม็กซิกันเกาะอเมริกันไอ้เกาะฮาวายนี่ก็ใหญ่โตมโหฬารมากโอ้โหสูงมากใหญ่มาก ผู้หญิงก็เหมือนกับพร้อมเคลื่อนที่ แต่ก็บอกผู้หญิงที่นี่ถ้ายิ่งใหญ่ยิ่งโตยิ่งสวยความสวยก็วัดกันที่การใหญ่โต หลังจากนั้นก็เดินทางไป ไปแคลิฟอร์เนีย ขณะที่เดินทางไปแคลิฟอร์เนียไปถึงที่โน่นก็มีคนมีพระมารับขอบคุณท่าน ยังไม่ขอเล่าเรื่องนี้ ต่อมาในตอนเช้า หลังจากฉันภัตตาหารเสร็จ ฉันภัตตาหารตอนเช้าของอเมริกา ก็คือกินกลางคืนของประเทศไทย รวมความประเทศไทยเริ่มค่ำที่นั่นก็เริ่มเช้า แคลิฟอร์เนียกับประเทศไทยก็เวลาต่างกันนิดหน่อย ถ้าไปที่อะไร ที่ กรุงอะไรเนาะนึกไม่ออกซะแล้วนะ <coughs> ถ้าไปไอ้เมืองนั้นจริงๆนะ ที่นิวยอร์ก นี่มันป่วยครับนึกอะไรไม่เคยออก ไปที่นิวยอร์กมันเวลาจะตรงกันพอดีแม้แต่นาที ของเราเที่ยงวันของเขาก็เที่ยงคืน ของเราค่ำของเขาก็เช้าพอดีโมงเช้าของเขาก็หนึ่งทุ่ม โมงเช้าของเขาของเราก็หนึ่งทุ่ม จากนั้นผมไปอเมริกาผมก็หม่ำข้าวกลางคืนของประเทศไทยทุกวัน แต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงปรับอาบัติ แต่ท้องจะล่อผมเข้า <coughs> ผมก็ไปป่วยเดินโซซัดโซเซแต่ว่าสัญญาต้องเป็นสัญญา คิดถึงลูกคิดถึงหลานที่อยู่ประเทศอเมริกาเธอดีมาก ฉันข้าวเสร็จ ผมก็กลับมานอนพักตอนก่อนเพล เพราะว่า ถ้ารับแขกทั้งวันผมก็ไม่ไหวร่างกายก็ทรงไม่เคยไหว ไปพักที่วัดไทยในแคลิฟอร์เนีย พอกลับมาวันนอนนึก ว่าไอ้แผ่นดินที่มันเป็นร่อง ยาวรอบโลก และลมมันมาจากไหน นี่เป็นความรู้สึกจริงๆมันจะเป็นความโง่ของผมว่าการไปในที่นั้นเห็นแต่ร่องแผ่นดินมันใหญ่จริงๆมันมีทั้งมันมีตลอดทั้งโลกในประเทศไทยนี่ก็ไม่ใช่ก้อย พอนอนนึกเท่านั้นก็เห็นภาพพระพุทธเจ้าท่านลอยอยู่ข้างหน้า ท่านถามว่าสงสัยเรื่องลมหรือ ก็บอกว่าสงสัยครับ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าลมมันจะเข้าไปยังไง แผ่นดินมันถูกปิดทั้งหมดมันไม่มีร่องเข้าเลยไม่มีปล่อง ลมมันอยู่บนผืนผิวผิวของโลก แล้วก็ไอ้แผ่นดินมันจะไหวเพราะลมกระทบ ผมก็มองไม่เห็น ว่าลมมันจะเข้าไปยังไงลมมันจะพัดไปทางไหนทางเข้ามันก็ไม่มี ท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นตามฉันมาสิ ท่านก็พาไปใหม่ ไปที่เดิมไปเรื่อยเฉยไปตลอดแนว ตลอดแนวมันยาวเท่าไหร่มันยาวไปชนกัน บางทีมันก็ยังแยกอีก ก็แบบแม่น้ำใหญ่ๆมันก็แยกเป็นสายๆแต่ต้นทางมาจากไหนก็ต่างคนต่างชนกัน มันยาวเหยียดมันใหญ่มากทั้งโลกมันก็มีไม่ใช่มีเฉพาะอเมริกา และก่อนหน้าที่จะไปเป็นปีเดียวก็ไม่ใช่ไม่ทราบ เขาบอกว่าที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยแผ่นดินไหวตึกรามพังเป็นระเนระนาด หมอบุญเกิดก็ถึงก็มาถามว่าจะเป็นอย่างนั้นอีกไหมครับ ก็บอกว่าแผ่นดินอาจจะไหวได้แต่ที่แคลิฟอร์เนียไม่พังอีกครับ ถ้าจะพังก็พังเองไม่จะพังเพราะแผ่นดินไหว นี่ตอบไปตอบตามความรู้สึก เมื่อไปถึงเห็นแผ่นดินมันเดือดไอ้ไอ้โคลนไอ้โคลนดินปนน้ำเป็นลักษณะของมันเดือดปุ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 ดทั่วไปหมด ไอ้การเดือดขึ้นมาก็เป็นไอขึ้นมา ถ้าบอกว่าลมเนี่ยมันมาจากจุดเนี้ย ลมมันก็มาจากไอน้ำที่มันระเหยขึ้นมาน้ำมันเดือด ถ้ามันเกาะตัวมากๆเขาก็กลายเป็นลมเป็นลมกระแสใหญ่ ขึ้นมาเป็นลมใหญ่ ลมใหญ่มันก็กระแทกกันโน้นกระแทกกันนี้มันไปยัง ก็ถามได้ว่าไอ้ลมมันขึ้นมาทีละน้อยละน้อยเนี่ย มันน่าจะไหลไปตามกระแสร่องของแผ่นดินที่มันยาวเหยียด ไม่น่าจะมีกำลังแรง แล้วทำไมแผ่นดินมันจึงไหวได้ไม่น่าจะเป็นไปได้ นี่เป็นด้านอารมณ์ความโง่ของผมผมยอมรับ แต่ก็บอกว่าอารมณ์ใหญ่มันจะไหวมันจะวิ่งไปตามสาย สายเขาร่องแผ่นดินแตกจริงแหละแต่ถ้าว่า เธอต้องคิดถึงความเป็นจริงจุดหนึ่ง ซึ่งกระแสลมแรงที่เขาเรียกว่าไอ้เตฝุ่นเตฝนผมเรียกชื่อเขาไม่ถูก ไอ้โซนร้อนโซนหนาวอะไรเขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันเอาเรียกว่าลมแรงๆก็เหมือนกันในมหาสมุทร ถึงแม้แต่ประเทศไทยเราก็โดน มันมีขึ้นมาแล้วมันพุ่งชนเรือเขาล่มไปบ้าง ดีไม่ดีเรือสินค้ามีน้ำหนักเป็นแสนตันยังหอกไปไว้บนเกาะบ้าง พอชนบ้านเรือนโรงพังไปบ้าง ที่แคลิฟอร์เนียนั่นผมไปชายฝั่ง เห็นไอ้ไม้ไล่หักระเนระนาด บ้านช่องเขาพังเขาบอกเนี่ยลมใหญ่ในทะเล มันพุ่งเข้ามาบ้านช่องพัง ท่านก็เลยบอกว่าเธอสังเกตหรือเปล่า ว่าผิวโลกนั้นมันมีความความกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน เมื่อลมเกิดขึ้นนั้นน่าจะลอยไปบนอากาศแต่มันไม่ไป กลับไปทิ่มบ้านทิ่มเรือนเขาพังมันทำไมเป็นไปได้ ก็ในใต้แผ่นดินมันมันมีร่องแคบๆ ไอ้ช่องที่อากาศจะลอยตัวขึ้นไปหรือความร้อนจะลอยตัวขึ้นไปลมจะลอยตัวขึ้นไปมันก็มีน้อย เพื่อว่าเพดานมันต่ำ ในเมื่อมันรวมตัวขึ้นมามันขยายตัวไม่ทัน อย่างในมหาสมุทรมันน่าจะขยายเร็วแสนเร็วไปไหนก็ได้แต่มันไม่ไป มันรวมกลุ่มแล้ววิ่งไปชนบ้านชนเรือนเขา ข้อนี้ฉันใด แม้แต่ลม แม้แต่ลมที่เกิดขึ้น ในช่องเป็นดินแยกหรือเป็นดินเป็นร่องใต้พื้นใต้พื้นผิวที่เรานั่งอยู่ มันก็ก่อตัวในลักษณะเดียวกัน ในเมื่อมันรวมตัวจัดมันก็พุ่งไปชนทางโน้นบ้างชนทางนี้บ้างในช่องแคบจนกว่า ที่มันจะไหลไปทั่วๆร่อง ก่อนที่จะไป ความแรงของมันก็ชนเป็นเหตุให้แผ่นดินไหว ก็เลยเป็นว่าทราบว่าอ๋อไอ้เจ้าลมนี่มันไม่ได้มาจากข้างนอก มันมาจากไอน้ำ ข้างในมีความร้อนสูง และผมก็ขอ ร้องให้ท่านไปสำรวจความร้อน ว่าความร้อนจริงๆใต้ผิวแผ่นดินเทศแผ่นดินเป็นร่องใต้ผิวลงไปนะ มันมีความร้อนขนาดไหน ดูแล้วโอ้โหใต้แผ่นดินนี่มันร้อนจริงๆมันร้อนจัดมาก ดีไม่ดีที่เราเผลอเรียกไฟนรกความจริงมันไม่ใช่นรกไม่ได้อยู่ใต้ดิน ถ้านรกอยู่นั่นผมไปต้องเจอนรกมากแล้วยังกับท่านพระครูอะไรก็ไม่ทราบ ท่านเขียนหนังสือมาถามว่านรกมันอยู่ใต้ดิน ไอ้ที่พูดว่านรกมันมีโลกอีกโลกหนึ่งในโกหก ความจริงผมไม่ได้โกหกท่าน และก็ไม่ได้โกหกใคร ผมพูดตามหลักวิชาความรู้ในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าก็ดีพระโบราณอาจารย์ก็ดีท่านบอกนรกมันอยู่ใต้ดิน นั่นไม่ได้หมายความนรกอยู่ในดิน ไอ้ที่ผมไปเจอในความร้อนมาอยู่ในแผ่นดิน ในส่วนลึกใต้ผิวแผ่นดินลงไปไม่ใช่ใต้ดิน ใต้ดินมันก็หมายความที่นรกนั้นต้องไม่มีดินผืนนี้อยู่ และมันอยู่ต่ำกว่า เป็นอันว่าวันนั้นก็เลยเข้าใจตามความเป็นจริง ว่าความร้อนใต้ผืนแผ่นดินนี่มีมากหนัก และที่ภูเขาไฟระเบิด ก็มีความเข้าใจว่าไอ้ความร้อนมันกัดหินไปทีละหน่อยละหน่อยมันมีอยู่ผิวมาก ว่างๆมันก็พุ่งมาทันที ไอ้มันทำไมไม่ระเบิดไม่ไม่พุ่งตลอดอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันอย่ามาถามกันนะ ผมไม่รู้มันไหม้จนให้หินละลายก็ต้องคิด หินละลายเปิดเป็นช่องเป็นร่องเป็นปล่องให้โผล่ขึ้นมา ความจริงมันน่าจะโผล่มาตลอดปีตลอดวันมันก็ไม่ยักโผล่ไปไปมันก็หยุดโผล่ อันนี้เป็นเพราะอะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกัน และก็ไม่อยากจะเข้าใจต่อไปไม่ใช่เรื่องที่น่าจะรู้ ก็เป็นอันว่าวันนั้นมีความรู้เรื่องแผ่นดินไหว ว่ามันมาจากกระแสของไอน้ำกลายเป็นลม เมื่อก่อตัวมากๆขึ้นมันก็เป็นลมพายุ ทิ่มทางโน้นทิ่มทางนี้ที่ไหน พื้นผิวแผ่นดินที่เราอยู่ผิวตอนไหนใกล้กับกำลังแรงของลมตอนนั้นก็หวั่นก็ไหวมาก <coughs> ถ้าอยู่ไกลก็ไหวน้อยอยู่ไกลมากความสะเทือนไม่ถึงก็ไม่รู้สึกไหว และผมก็เลยสนใจเรื่องความร้อน ในใต้ผืนแผ่นดิน ว่าความร้อนใต้ผืนแผ่นดินเนี่ยท่านนำมาใช้เป็นแรงงาน เผาผลาญน้ำให้เกิดเป็นไอจะมีประโยชน์กับโรงงานมาก ก็รวมความเป็นความคิดอย่างโง่ๆของผม พอเลิกจากเวลานั้นมาเวลาวันนั้นไปตั้งแต่เวลาเท่าไหร่สองโมง มีความรู้สึกตัวขึ้นอีกห้านาทีเพียงพอดี กรวมความผมมีความรู้สึกเคลิ้มไปนานหน่อย <coughs> ถ้าถามว่าไปไงก็ต้องตอบว่าเคลิ้มไปก็แล้วกัน พูดอย่างอื่นก็ไม่รู้เรื่องผมไม่ได้มีฌานมีญาณกับเขานี่ อยู่ๆผมนึกขึ้นมาก็เห็นภาพพระเจ้าเห็นจะเป็นว่าความเคลิ้มก็ไม่รู้ แล้วผมก็เคลิ้มผมเรื่อยไปตามเรื่องตำราก็รู้เรื่องของเรามา อีตอนรู้มาแล้วนี่ชักเริ่มสงสัยตัวเอง <coughs> ตอนนั้นที่มีความรู้สึกเชื่อมั่นว่าเป็นจริงตามนั้น พอรู้สึกตัวขึ้นมาก่อนจะฉันอาหารเอ๊ะ ไอ้ที่เรามีความรู้อย่างนี้มันตรงกับความเป็นจริงไหม ผมก็มีความมั่นใจว่าฝรั่งนี่เขาเป็นคนอยู่ไม่สุข เขาก็พยายามค้นคว้าหาเหตุหาผลตามความเป็นจริงจนได้ เวลาที่เอาไปฉันข้าว ก็พบหน้าดอกเตอร์ปัญญานุตาไลเธออยู่ ก็เรียกกันไปบอกว่าด็อกเตอร์ ไอ้ที่ผืนแผ่นดินที่มันมีที่มันมีลมขึ้นมา เมื่อกี้ฉันไปเห็นมันแล้วด้วยอาการเคลิ้ม แต่ปรากฏไปเห็นแผ่นดินมันเดือดมันมีน้ำเป็นน้ำโคลนเดือดปุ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 ด ความร้อนมันสูงมาก แล้วดอกเตอร์ปริญญาก็บอกฝรั่งเขารู้แล้วครับ เธอคงคิดว่าฝรั่งยัง ผมอาจจะคิดว่าฝรั่งยังไม่รู้ความจริงมันไม่ใช่ ผมอยากจะถามกับพูดกับเธอก็หมายความผมจะสอบดู ว่าความเคลิ้มของผมนั้นมันตรงตามความเป็นจริงไหม ผมเชื่อมั่นว่าฝรั่งเขารู้จริง เธอก็ตอบว่าไอ้เรื่องนี้ฝรั่งเขารู้แล้วครับก็เลยบอกไม่ใช่อย่างนั้นฉันต้องการว่าฉันรู้ตรงหรือไม่ตรงกับฝรั่ง ยังไงยังไงฝรั่งรู้ไม่ผิดเธอก็บอกรู้ตรงครับ เธอก็พูดต่อไปตามความรู้เดิมของเธอที่ศึกษามาด้านธรณีวิทยา ว่าลมที่มันเกิดขึ้นก็คือไอ้น้ำนั่นเองเธอพูดตรงแป๊ว แม้ผมก็ดีใจว่าเออดีจริงๆว่าความรู้คำเคลิ้มของเรานี่ก็ไปตรงกับความรู้ของฝรั่ง เนี่ยนะมันมันเดือเพื่อนเป็นโสสมณเณร และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ความรู้ทางพระพุทธศาสนามาของเรา ถ้าเรามีความมั่นใจจริงมันก็ชนกับความจริงได้ ซึ่งเป็นหลักวิชาที่เราไม่ต้องใช้ทุนมากเลย ไม่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนในประเทศเราเยอะ ไม่ต้องจ่ายเงินไทยเป็นประโยชน์กับประเทศอื่น ไอ้จ่ายไปจ่ายไปแล้วกลับมาไม่เป็นประโยชน์ผมก็เสียดายสตังค์เหมือนกัน นั้นการไปของผมคราวนั้นผมคิดว่าคุ้มค่าที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัท ออกสตังค์ให้ผม ถ้าจะถามว่าเอาเงินที่ไหนไปพระโถคนอย่างผม เป็นหนี้เขาเป็นล้านๆจะมีเงินที่ไหนไป แต่ไกลจะไปการจะไปทางไหนก็อาศัยความดีของบรรดาญาโยมพุทธบริษัท หรือว่าลูกศิษย์ลูกหลานผมไม่เรียกลูกศิษย์ละ ลูกหลานในอเมริกาก็ต่างคนต่างส่งมาเป็นทุนอันดับแรก และบรรดาญาโยมพุทธบริษัทภายในในในกรุงเทพเราข้างนอกบ้างนอกบ้าง ในประเทศไทยก็เหมือนกันต่างคนต่างรู้ต่างคนก็ต่างให้ รวมความไปคราวนั้น คนไปทุกคนต้องเสียค่าเครื่องบินกันเอง แต่ทุกคนก็ดีไปทำงานให้แก่พระพุทธศาสนา สอนกรรมฐานกันด้วยความเต็มใจทั้งๆที่วันเวลาเปลี่ยนแปลงไป ก็รวมความว่าความรู้พิเศษในพุทธศาสนา สามารถตามฝรั่งได้ ที่ว่าตามฝรั่งได้ที่จะถามว่าถ้าเราจะรู้ก่อนหน้าฝรั่งได้ไหม มันคงจะได้ครับ แต่ผมไม่อยากรู้ เพราะองค์อื่นท่านอาจจะรู้แล้วก็ได้แต่ผมนั้นขี้เกียจจริงๆผมมีความรู้สึกว่าการ ปฏิเสธร่างกายเนี่ยที่เราเห็นว่ามันไม่ใช่เราไม่ของเรามันเป็นของยาก แล้วก็ตั้งใจจะทำใจของเรามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอยู่เสมอ ถ้าขณะใดเผลอมันจะอาจจะคิดว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรา ผมกลัวตัวเผลอตัวนี้จึงไม่อยากเอาจิตใจไปรู้เรื่องอื่น และความรู้อย่างนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นเด่น เพราะผมทราบ ว่าพระในประเทศไทยที่มีความรู้ความสามารถกับผมมีเกินกว่าผมมีเยอะ ที่มีตัวมีตนอยู่เวลานี้มีเยอะ ความรู้อย่างที่ผมรู้นี่ที่บอกเป็ดเป็ดมันเป็ดจริงๆสำหรับท่านพวกนั้น ท่านพวกนั้นท่านมีความรู้ความสามารถดีกับผมเยอะ ถ้าผมจะนำความสามารถไปเทียบกับท่านก็เรื่องผมก็เป็นเป็ดนั่นเอง แต่ว่าจะถามว่าใครผมจะบอกได้ยังไง ในเมื่อตัวท่านเองท่านไม่พูด ตัวท่านเองท่านไม่บอก และผมไม่ใช่ตัวท่านผมจะบอกได้ยังไง จะถามว่าเป็นการกีดกันความดีกันหรือ จะกีดกันกันทำไมทุกคนต่างคนต่างช่วยกันจรรโลงพุทธศาสนาให้คงตัว เราไม่ต้องการพุทธศาสนาสลายตัว ถ้าเราจะปิดกันแล้วก็มันก็เป็นการช่วยกันกลั่นแกล้งทำพุทธศาสนาสลายก็แล้วกัน ฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัท เรือเพื่อนภิกษุสามเณรทุกท่านที่มีความสนใจ เวลาท่านไปหาพระอะไรท่านก็สังเกตเอาเองก็แล้วกัน การฝึกของท่านจากวิชาหลักสูตรเป็ดๆที่ผมให้ ก็ต้องใช้กำลังใจนิดหน่อย ถ้าอยากจะรู้อะไรอย่ารู้เอง ทำใจสบายว่างจากกิเลสชั่วคราว ถ้าจุดว่างจากกิเลสมีขึ้นให้ตั้งใจถามพระทันที ว่าพระในประเทศไทยนี้ที่ดีจริงๆมีความสามารถเลิศกว่านี้มีที่ไหนบ้าง และท่านคนนั้นอยู่ที่ไหนมีอายุเท่าไหร่มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ชื่ออะไรมีความสามารถขนาดไหนวิชาสามเรื่องปัญญาหกหรือเป็นสมิทายาน อันนี้ท่านอาจจะรู้ได้ทันที แต่ว่าจงอย่าใช้ความสามารถของตนเองนะ ให้เป็นความสามารถของพระท่านบอกเท่านี้พอ หากจะย้อนถามผมว่ารู้ไหมเห็นไหม ก็ตอบว่าบางท่านผมรู้ไม่งั้นผมจะพูดได้ยังไง ไอ้ก็น่าเสียดายพระที่พอจะพูดกันได้ท่านก็ตายไปหลายองค์แล้ว ท่านที่ตายไปหลายองค์เป็นพระที่มีความสามารถชั้นเลิศ ท่านเลิศทั้งศีลสมาธิปัญญา ผมขอพูดไว้แค่นี้นะ เลิศทั้งศีลทั้งสมาธิปัญญา ซึ่งผมเองไม่สามารถจะตามเข้าไปใกล้แม้แต่เงาของท่าน น่าเสียดายว่าท่านตายไปซะแล้ว และที่อยู่นี่ก็ยังมีผมจะพูดได้ยังไงล่ะ ก็รวมความว่าท่านใช้ความรู้ที่มีน้อยๆของท่านเข้าไปพิสูจน์ และไปนมัสการท่าน จะลืมว่าพระพวกนี้นะท่านไม่นินทาใคร ไม่เมาในความรักในระหว่างเพศ ไม่ติดในสีสันวรรณะ ไม่เมาในความโลภแต่ก็อย่าลืมนะเครื่องสังเกต พระที่ไม่เมาในความโลภคนชอบเอาเงินเอาของเงินทองของใช้ไปถวายอยู่เสมอ ที่เขาไปถวายไปปกติจนทั้งมากมาย ก็เพราะอะไรเพราะว่าจิตท่านบริสุทธิ์เพราะท่านไม่เมาท่านไม่โลภ ถ้ามีความเมามีความโลภ คนให้แล้วเขาก็ท้อ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะพวกนี้ไม่มีคำว่าพออยู่ในใจ เพื่อหาความพอไม่ได้แต่เกียรติกายอยากได้เสมอไอ้ตัวกิเลสมันตัดความดี พระญาติโยมเวลานี้ก็หาคนโง่ยาก เวลานี้คนฉลาดเยอะ ถามว่าอยากคนโง่จะมีไหมก็ต้องตอบว่ามี แต่ผมไม่ค่อยอยากพบคนโง่ เวลานี้พบทีไรเป็นคนฉลาดทุกที แต่บนท่านฉลาดอย่างนี้แล้วก็เราต้มทำไม่ได้ท่านจึงมีความฉลาดเมื่อความฉลาดมี ท่านจึงเลือกน้ำเนื้อนาบนที่ดีควรจะหว่านพืช ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก ท่านก็ยังบอกอีกว่าการหว่านพืชเพื่อหวังผล จะต้องเลือกเนื้อนาดีๆถ้าหว่านในที่ดอนเกินไปผลแล้ง น้ำเลี้ยงไม่ถึงพันธุ์พืชตายขาดทุน ถ้าหว่านในที่ลุ่มเกินไปน้ำท่วมพันธุ์พืชตายขาดทุน ต้องหว่านในที่พอดีพอดีฝนก็ไม่แล้งเกินไปไม่ตกหนาเกินไปน้ำพอดีพืชก็งามมีกำไร ข้อนี้ชั้นใดการบำเพ็ญกุศลทำบุญในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน เวลานี้ญาติโยมฉลาด ถึงเวลาทอดกฐินกฐินก็ดีอะไรก็ดี ออกมาจากกรุงเทพกันพึบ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  ถึงเวลาทอดกฐินในการนั้นโอ้โห ไปทางไหนวันไหนก็เจอแต่รถกฐินเป็นขบวนใหญ่ ท่านวิ่งไปไกลแสนไกลโน้นฝั่งแม่น้ำโขงทั้งก็ไป ใกล้เขตแดนด้านเหนือจะสุดประเทศไทยถึงก็ไป ใต้สุดถึงก็ไป ท่านไปกันถึงที่สุดความกายการไปแบบนั้นมันต้องเสียค่าพาหนะค่าอาหารมาก ค่าใช้จ่ายสูงมากตัวท่านผู้ไปเอง ก็ไม่มีความสะดวกต้องนั่งนั่งแกลวไปในรถ ไปถึงที่พักก็ไม่แน่ว่าจะพักที่ไหนที่พักดีหรือไม่ดีก็ไม่ทราบ บางทีก็ต้องนอนกลางดินกินกลางทราย ที่พักไม่พอก็ต้องโปเพื่อกันกับพื้นแผ่นดินกลางเต็นท์บ้าง ท่านก็ไปกันกันไปอย่างนั้นท่านไม่ได้ไปเพื่อความโง่ท่านไปเพื่อความฉลาด ถ้าจะถามว่าวัดใกล้บ้านท่านไม่มีหรือ ก็เป็นอันว่าบางทีท่านผ่านวัดไปเลยร้อยวัดแล้วทำไมจะไม่แวะ ที่ไม่แวะเขายังไม่ทราบว่าวัดที่ผ่านไปดีพอที่เขาจะทำบุญไหม อาจจะดี แต่เขายังไม่รู้ หรืออาจจะดีเกินไปเขาทำบุญไม่ไหว หรือกำลังดีหย่อนไปทำบุญไม่ได้ คือไม่พอดีกับกำลังใจเพราะการทำบุญนี่ก็มีความสำคัญ คือผู้รับกับผู้ให้ต้องผสมผสานกันเป็นอย่างดี ดังนั้นการที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทตามที่กล่าวนี้ท่านไปก็ควรจะโมทนา โมทนาคือการยินดีด้วยเราไม่ได้ไปกับท่านท่านก็เราก็แย่งความดีท่านมาหน่อยคือท่านไม่ไม่แหว่ง นั่นคือดีใจกับความดีที่มีความพยายาม เพื่อว่าเวลาเหลือครึ่งนาที ความรู้การกระทบจิตนี้ของบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรและญาติโยมพุทธบริษัท ไม่ต้องไปตั้งใจเพื่อรับการกระทบ ตั้งใจอย่างเดียวคือศีลบริสุทธิ์ ตัดโลภะความโลภในการคิดที่จะให้ทาน แล้วก็ระงับนิวรณ์ห้าประการอย่าให้กวนใจ ทำกำลังใจทรงไว้ซึ่งพรหมวิหารสี่ รักษากำลังดีด้วยการภาวนาตามเวลา ทำปัญญาให้เข้าใจตามความเป็นจริง แล้วทรงอารมณ์สมาธิไว้ให้จิตนิ่งๆว่างจากกิเลส โดยจับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์คือพระพุทธเจ้า <coughs> ถ้าไม่รู้จักพระพุทธเจ้า <coughs> แต่ท่านที่รับฟังอยู่นี่ท่านรู้จักภาพพระพุทธเจ้าหมด สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักภาพพระพุทธเจ้าก็จับพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง ถ้าเรามีความรักให้เห็นเป็นปกติอยู่ในอก หรือเห็นเป็นปกติอยู่ในสมอง หรือว่าเห็นปกติที่ลอยข้างหน้าลงข้างบนก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง จับภาพให้ชัดเจนแจ่มใสตามกำลังที่พึงทำได้ และมีความพอใจในภาพที่ในขณะเห็นเพียงเท่านี้ อารมณ์สัมผัสของจิตแบบนี้จะปรากฏกับท่านทุกขณะที่ท่านปรารถนา เวลานี้ก็หมดเวลาจะพูดเสียแล้วครับ สัญญาณบอกเวลาสองเครื่องบอกว่าหมดเวลาแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี